สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำน้ำหมักปลาทะเลนะฮะ แต่ก่อนที่จะทำน้ำหมักปลาทะเลครับ มาดูนี่ครับ นี่คือจุลินทรีย์ที่วันนั้นเราทำกันไว้นะครับ วันนั้นที่ทำไว้เนี่ยผมใช้ขวดน้ำดื่มอะน้ำเปล่าน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าลืม ไป 2-3 วัน ขวดระเบิดครับ ดังสนั่นหวั่นไหวหมาเห่าทั้งซอยเลยฮะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นขวดน้ำอัดลมแทน สังเกตเห็นไหมครับว่าเหลือนิดเดียวเองนะไม่ใช่หรอกครับระเบิดหมดนะครับ นี่ฮะ แล้วผมก็ปล่อยแก๊สทิ้งนะครับ นี่ก็หมดแล้วเหลือนิดเดียวนะครับ พิสูจน์กลิ่นกันก่อนดีกว่า กลิ่นหอม หอมแบบ โยเกิร์ตแบบนมเปรี้ยวอะครับ ผมขอชิมหน่อยดีกว่า ผมขอชิมหน่อย กลิ่นมันแบบโอ้ยเหมือนข้าวหมากอะ เหมือนโยเกิร์ตก็เหมือนนมเปรี้ยวก็เหมือนข้าวหมากก็เหมือนมันยั่วยวนเหลือเกิน ขอสักหน่อยเถอะ หวานน้อยๆหวานน้อยเปรี้ยวซ่า สุดยอดเลย โหชุ่มคอเลยอะนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจาก น้ำตาลก่อน พอดีผมอะกากน้ำตาลผมแม่งหมดว่ะ แล้วผมก็ขี้เกียจไปหาซื้อ ผมก็เลยไปในร้านสะดวกซื้อ ร้านหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ร้านไอ้นี่นะ เป็นร้านค้าส่ง เป็นร้านสะดวกซื้อที่ไปค้าส่งด้วย ปรากฏว่าน้ำตาลถูกครับ ไม่ต้องสนใจยี่ห้อเลยฮะ 23.50 บาท ก็เลยซื้อมานะครับ นี่แหละครับใช้น้ำตาลทรายเลยครับ เห็นเห็นกันไปเลย ก็กากน้ำตาลมันหมดเลยนะ ใช่ไหมครับ มันก็ไม่เกียจไปหาซื้อก็นี่แหละน้ำตาลทราย เทกันเห็นเห็นไปเลยครับ เทกันให้มันเห็นเห็นไปเลยน้ำตาลทรายนะครับเทไปแล้วหนึ่งโลนะครับ นี่คือถุงละโลนะ ถังนี้ประมาณ20 ลิตร 25 ลิตรเนี่ยประมาณ25 ลิตรได้มั้งเห็นนะ25 ลิตร เดี๋ยวผมจะใช้น้ำตาล2โลเลย ผมชอบทำแบบว่าเข้มข้นเข้มข้นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ถุงที่2นะครับ นี่ฮะ1โลนะครับ ขีดเทไปเลยครับ2โล เอาให้หวานๆไปเลยนะ เอาให้ชื่นใจเลยอะประมาณว่าให้จุลินทรีย์เราเนี่ยมันชื่นใจไปเลยนะครับ เอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว เอาอีกแล้ว เตรียมของมาทำน้ำหมักเยอะแยะไปหมด แต่ลืมอีกแล้ว ลืมไม้คนครับ มือนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เอามือคนนี่แหละเราได้จับด้วยว่าน้ำตาลละลายหมดหรือยังนะครับ ตอนนี้ผมใช้น้ำประปานะแต่ว่าผมลองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับลองทิ้งไว้เลย เพราะว่าบางคนเนี่ยทำน้ำหมักแล้วใช้น้ำปลาป้าเนี่ยน้ำประปาเนี่ย ปรากฏว่ามันมีคลอรีน <coughs> มีสารมีพวกสารที่เขาไว้ใช้ฆ่าเชื้อในน้ำประปา ปรากฏว่ามันก็ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์เราด้วยครับ โหนี่เป็นไงใช้มือคนสุดยอด น้ำตาไหลหมดเลยชิมอย่างเงี้ย <laughs> หวานอ่ะ หวานอ่ะแต่ว่าไม่รู้กี่บิตนะไม่มีเครื่องมือวัดแต่หวาน ชิมด้วยลิ้นนี่แหละนะครับสุดยอดไหมฮะ นี่แหละใช้มือนี่นะครับขอล้างมือเดี๋ยวเหนียว หวานขนาดนี้ เดี๋ยวกว่าถ่ายวิดีโอจบก็แห้งก็เหนียวมือกันพอดี นะโอเค <coughs> นะครับ หลังจากที่เรา เท น้ำตาลหรือว่าสารหวานเนี่ยผสมไปแล้วจะเป็นกากน้ำตาลโมลาดก็ได้หรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ อันนี้คือเกสรดอกไม้มันตกมานะไม่เป็นไร ผสมดีแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำ25 ลิตรผมใช้สารหวานเนี่ย2 กิโลนะฮะ พระเอกของเรานะครับก็คือปลาทะเล เดี๋ยวผมใช้ท่านดูอะไรครับ เดี๋ยวนี้ทะเลไม่ได้อยู่แค่ภาคใต้นะครับ ทะเลไปถึงเชียงใหม่ครับไปถึงนครพนมครับ นี่ครับ นี่คือปลาทะเลผมนะครับ ผมสั่งซื้อปลาป่นที่เป็นปลาทะเลป่น จากร้านค้าออนไลน์ ในราคากิโลละ45 บาทครับ มีโปรตีนอยู่ 55% เป็นน้ำหมักปลาทะเลที่ไม่เหม็นเน่าอะครับผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่ชอบให้บ้านเหม็นๆบางคนไปเอาไส้ปลาเกล็ดปลากากปลาหัวปลามาหมัก หมักสักพักในกระบวนการย่อยสลายเกิดโอ้โหเหม็นฟุ้งทั่วบ้านครับ บางทีนี่อยู่กันไม่ได้เลยนะฮะแล้วเกิดบางคนเนี่ยใส่สารหวานน้อยเนี่ยอาหารจุลินทรีย์ไม่พอจุลินทรีย์ขยายไม่ทันเน่าครับหนอนขึ้นโอ้โหเหม็นยังกับซากศพเลยครับ วันนี้เรามาทำน้ำหมักปลาทะเลที่ไม่เหม็นกันนะครับก็คือนี่ โอ้โหมาแล้วครับ นี่ครับเขาห่อมาให้แบ่งขายผมกรีดให้ดู อันนี้เป็นปลาที่มีเนื้อโปรตีน 45% เป็นเกรดที่ใช้ทำอาหารสัตว์นะครับ เป็นไงฮะ แล้วเขาผ่านกระบวนการต้มให้สุกมาแล้ว เขาอบให้สุกแล้วเขามาบดนะครับบดให้มันแห้งละเอียดพวกนี้จะไม่เหม็นเลยกลิ่นคล้ายๆปลาเค็มอะครับ เนี่ย กลิ่นคล้ายๆปลาย่างแล้วก็ออกแนวแบบปลาเค็มปลาเค็มนิดๆเพราะเป็นปลาทะเลอะเนาะ นี่ฮะเป็นไงครับ ทะเลมีอยู่ทุกที่ครับ เป็นไงฮะไม่ต้องไปดิ้นรนครับไม่ต้องไปหาซากปลาหัวปลาไส้ปลามาหมักให้มันเหม็นเน่าบ้านโอ้ นุ่มๆนุ่มๆเหมือนเนื้อปลานะครับนี่แหละ อันนี้1 กิโลใส่ลงไปเลยครับ ผมใช้เนื้อ ไอ้พวกปลาที่มันป่นๆอย่างนี้แหละสะอาด มันอบมันด้วยความร้อนมาแล้วฆ่าเชื้อมาแล้วครับ ถ้าท่านทำแล้วไม่สำเร็จก็แสดงว่ากระบวนการของท่านมัน ไม่สะอาดเองนะครับเพราะวัตถุดิบมันสะอาด1 โลผ่านไป ผมทำแบบสูตรเข้มข้นผมใช้2 โล อันนี้ก็คือว่าเขาคงจะไม่รู้จะเอาถุงอะไรใส่ให้ผมอะเขาเลยเอาถุงกระสอบอะไรก็ไม่รู้ใส่มาให้นะแต่เขียนว่าปลาป่น นะครับกี่ถุงเลย กี่ตูดเลยครับ เราไม่ใช้แล้วอันนี้จึก นี่ฮะ นี่คือปลาป่นเกรดทำอาหารสัตว์นะกิโลละ45 บาทครับ จะไปหาหัวปลาไส้ปลา เกล็ดปลา เน่าๆจากตลาดมาทำให้มันเหม็นบ้านทำไมครับ แล้วก็ โปรตีนต่ำด้วยนะครับมีแต่พวกเวลาที่เราทำน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยนอกจากแมกนีเซียมสังกะสี แคลเซียม แน่นอนครับก็คือกรดอะมิโนโปรตีนคุณเคยได้ยินไหมครับ แล้วถ้าคุณไปเอาพวกซากปลาเกล็ดปลา ก้างปลา พุงปลาหัวปลามาหมักเนี่ย คุณเอาโปรตีนจากไหนล่ะครับโปรตีนน้อยมากนะครับนี่ฮะโปรตีน 55% นะครับเกรดอาหารสัตว์ ปัญหาตอนนี้คือไม่กล้าเอามือคนนี่แหละนะครับ จมไปแล้วนะครับอ่ะโยกโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อยนะครับ เสร็จแล้วพระเอกของเราครับตัวสุดท้ายก็คือนี่ฮะน้ำหมักไอตัวจุลินทรีย์ที่เราทำเป็นจุลินทรีย์สด ผมใช้สักครึ่งหนึ่งดีไหม หรือถ้าใส่หมดเลยก็ได้นะมันก็จะได้เป็นเร็วเพราะว่าผมก็ไม่รู้ เฮ้ยเหลือไว้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ทำฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่ต่อซึ่ง มันเป็นสูตรที่แม่งโคตรง่ายอะถ้าคุณมีจุลินทรีย์ตัวนี้ที่คุณทำที่ผมทำนะที่คุณตามผมนะ คุณแค่เอานมที่มันจะหมดอายุแล้วตามห้างที่ขายซื้อ1แถม1เอามาตีเข้ากับ ไข่ไก่แล้วคุณเอาจุลินทรีย์ตัวนี้เติมลงไปหมัก7 วันคุณได้ฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่เลยคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยครับ ปิดฝาก่อน ใช้แค่ครึ่งเดียวพอแล้วก็คนครับคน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  อ๋อลืมไป ไอ้นี่มันป่นมาแล้วไม่มีชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับ ผมก็จะคนด้วยการเติมอากาศ เพราะเดี๋ยวผมต้องเติมอากาศต่ออีกจนกว่ากระบวนการย่อยสลายจะสำเร็จนะครับ <coughs> เดี๋ยวลุกก่อน <coughs> นี่ครับ เหมือนเดิมนะฮะ ออกซิเจนตู้ปลามาแล้วพระเอกเรา นี่ครับ เติมเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวก็จะคนไปเองไป แล้วเดี๋ยวผมเอาถุงพลาสติกปิดรอบนึงก่อน แล้วก็เอาฝาเขาเนี่ยกดไว้ แต่ว่าไม่ได้รัดแน่นนะครับ มันก็จะเกิดการแบบลีกออกของแรงดันได้เวลาที่เกิดการย่อยสลายนะฮะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากให้ดำก็ เติม ซีอิ๊วได้นะครับโมดาดแต่ผมคิดว่าสีเนี้ยสวยแล้ว สังเกตว่าน้ำหมักผมเนี่ยที่หลายๆคนซื้อไปเนี่ยมันไม่ได้ดำปีดำเมี่ยมนะครับ มันจะมีความเป็นน้ำตาล เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้กากน้ำตาลซะทุกกระบวนการทุกๆตัวนะครับ นี่แหละเดี๋ยวผมก็หมักไว้เหมือนเดิมเหมือนที่เราทำน้ำหมักหมูค้างคาวอะครับ เติมอากาศ ให้จุลินทรีย์ที่มันดีเนี่ย ที่มันชอบอากาศไปย่อยสลายนะครับ น้ำหมักของผมทุกตัวนะที่คนถามมาเนี่ย ผมจะหมักเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ย6 เดือนจนกว่าการเป็นแก๊สมันจะหาย โดยการทดสอบตัก เอาใส่ขวดเขย่าตั้งตากแดดตั้งในที่ร่มหลายๆใบแล้วก็เดินแล้วก็ดู ต้องไม่เกิดแก๊สครับ กระบวนการย่อยสลายที่ย่อยหมดไม่เหลือน้ำตาลไม่เหลือวัตถุดิบอยู่ต้องไม่เกิดแก๊สเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะกินอาหารกินน้ำตาล กิน วัตถุดิบที่เรามันย่อยแล้วมันก็จะคาย ธาตุอาหารกับคายก๊าซครับคายคาร์บอน ถ้ากระบวนการย่อยสลายหมดไม่เหลือวัตถุดิบแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดแก๊ส ถ้ามันเกิดแก๊สอยู่เนี่ยแล้วคุณเอาไปใช้ มันลงไปอยู่ที่ดินมันก็ไปสร้างแก๊สร้อนที่ดินครับ มันไปอยู่ที่ใบมันก็ไปสร้างแก๊สร้อนที่ใบ แรกๆอาจจะดีแหละเพราะว่ากระบวนการย่อยสลายมันย่อยหมดแสดงว่ามันยังมีสารหวาน น้ำตาลเนี่ยสารหวานเนี่ยก็คือพลังงาน ที่จำเป็นกับสิ่งมีชีวิตครับต้นไม้ก็เช่นกัน ต้นไม้ก็ต้องการสะสมแป้งและน้ำตาล ไอ้เจ้าต้นไม้เนี่ยมันได้สารหวานที่เกิดจากกระบวนการที่มันย่อยไม่หมดเนี่ย พอมันได้รับเข้าไปปุ๊บมันก็งามมันก็สดชื่นแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับคือเชื้อรา ลงไปอยู่ในดิน ไปสร้างแก๊สในดินน้ำหมักไปสร้างแก๊สในดินระบบรากเกิดความร้อนครับปัญหารากปมก็เกิดนะครับและปัญหาอื่นตามมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้ำหมักผมเนี่ยหมักจนหมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์ร้อนหมดการย่อยสลายถึงจะออกมาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เติมอากาศเนี่ยหมัก1 ปีอะครับ ต้องข้ามปีกระบวนการย่อยถึงจะหมดไม่เกิดแก๊สแต่ถ้าเราเติมอากาศจุลินทรีย์ต้องการอากาศเจริญเติบโตดี6 เดือนครับผมเติมหลักๆในหน้าอากาศเนี่ยผมจะเติมอยู่ประมาณ อย่างล่าสุดเนี่ยน้ำหมักมูลค้างคาวที่มีสับปะรดด้วยมีอะไรด้วยเนี่ย ผมเติมอยู่ประมาณ14 วัน 14 วันเนี่ยการย่อยสลายหมดทุกอย่างจมหมดผมก็หยุดแล้ว แล้วก็ปิดฝาไว้นานๆทีก็ไปเปิดดูแล้วก็คนทีนึงนะครับ สังเกตไหมครับว่าตัวเลข 14 วันเนี่ย มันคุ้นๆหูนะ ใช่ครับ เพราะว่าเชื้อหลายๆชนิดเนี่ยจะใช้เวลาฟักตัวเจริญเติบโตที่สุดคือ 14 วัน เหมือนที่เราผ่านวิกฤตโควิดมาทำไมต้องกักตัว 14 วัน จุลินทรีย์ก็เช่นกันครับ ถ้าคุณไปเปิดดูตำราหรือว่าไปดูกูรูอาจารย์หลายๆท่านที่พูดกับจุลินทรีย์เนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องการหมัก 14 วัน ก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ นั่นคือหลักการเดียวกันครับของพวกแบคทีเรีย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร หรืออาจจะเป็นฮอร์โมนนมไข่ก็ได้ที่ใช้จุลินทรีย์ที่เหลือเนี่ย อันนี้ที่เหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ย ที่ยังใช้หมดเนี่ยทำง่ายมากนะครับ ถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวนี้ ใครที่เพิ่งมาคุณย้อนไปดูวิดีโอก่อนหน้า แล้วคุณทำจุลินทรีย์นี้ขึ้นมาใช้ซะ มันเก็บได้ 6 เดือน มันเป็นหัวใจหลักในการทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ